เอาใจสาย PLANO U.S.A นะคะ นี่เลยเจ้าปี 2023 โมเดลใหม่นี้สวยมากๆนะคะ มา2ตระกูลหล่อๆนะคะแน่ใบแบบจุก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 ๆนะคะ จุแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกัน ส่วนใบใหญ่นี่หนูบอกเลยนะว่าสั่งยากมากนะคะ คนที่แบบมีอุปกรณ์เยอะๆนะคะ จัดใบนี้ได้เลยนะ ใครที่จะไปแคมปิ้งไปตกกันหลายๆชุดนะคะ อุปกรณ์เยอะๆไปลงทะเลก็เลือกได้เลยนะคะสองตัวนี้จะเป็นรุ่นขายดีนะคะเน่อ่ะมาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ ตัวนี้จะเป็น PLANO Tackle นะคะ Tray Tackle คือสีเทานะคะ เป็นสีใหม่ของปี 2023 นี้นะคะ ข้างในจะมี 3 ชั้นเหมือนนี้เลยนะคะ ตามนี้จุอุปกรณ์พวกเหยื่ออะไรได้เยอะมากๆนะคะ คนเล่นทะเลก็ใช้ได้ คนเล่นเหยื่อปลอมก็ใช้ดีนะคะ ใส่เหยื่อได้ ใส่ตะกงตะกร้อได้ คนเล่นหน้าดินก็ใช้ได้นะคะ มีช่องเล็กๆ เอาไว้ให้เก็บอุปกรณ์เล็กๆนะคะ ตาบงตาเบ็ด เท่มากนะคะ ที่หนูชอบของ USA เนี่ยคือกล่องเขาทำมาดีมากๆนะคะ รอยตรงรอยต่อฉีดมาอย่างแน่นหนานะคะ ไม่มีความรู้สึกบาดมือไม่มีอะไรเลยแถมมียางรองตรงนี้ให้ด้วยนะ มีที่ล็อกนะคะ เอาไว้สำหรับกันขโมยนะคะ กันเพื่อนบ้านมาแฮปก็ล็อกกุญแจไปเลยนะคะ นี่เปิดมาจะเป็นแบบนี้นะคะ มี3ชั้นนะคะ อ้าว มี3ชั้นเป็นถาดแบบนี้นะคะ จุแบบจุกๆนะคะ ความกว้างระดับนี้ เดี๋ยวหนูลองใส่รอกเทนเบอร์ 5,000นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ 5,000 นะ แหม มาลองดูกันว่าสายหน้าดินตกตะกงตะก้อเนี่ย ใส่ได้ไหมนะคะ 5,000 6,000 ใส่ได้นะคะโอ้ฉีกนิ้วนะคะแน่สบายหายห่วงนะคะ แน่นหนาดูดีไปเลยนะคะ ถือไปนี่หล่อแน่นอนนะคะ ไม่ว่าคุณจะออกแคมปิ้งนะคะ เป็นสายเดินป่าสายตกบ่อสายลงทะเลนะคะ เจ้าใบนี้ก็ตอบโจทย์คุณได้แน่นอนนะคะ กับ PLANO U.S.A นะคะ Tray Tackle 3ชั้นนะคะ ใบนี้ได้ราคาโปรโมชั่นนะคะ จาก 2,690 บาทนะคะ เหลือเพียงใบละ 2,290 บาทนะคะ EMS ครั้งละ 200 บาท โอนเงินก่อนส่งนะจ๊ะ ตัวนี้ได้มาแค่ 5 ใบเท่านั้นนะคะ ใครที่พลาดครั้งที่แล้วแนะนำว่าให้รีบจัดนะคะ ของ USA แท้แน่นอนนะจ๊ะ มาต่อกันที่พี่ยักษ์ใหญ่ของเรานะคะ จุรอกได้จุกๆนะคะ ลองใส่ให้ดูได้เลยนะ ตัวนี้มาข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือมี3ชั้นไว้เก็บอุปกรณ์กิมมิคเขาหล่อมากนะพี่มาดูด้านบนนะคะ ด้านบนจะเหมือนกันนะ ก็คือมีที่ใส่ สายนงสายหน้าอ้าวบัตรหรือเงินนะคะ นี่ เท่อย่างเท่นะ ตัวนี้กิมมิคเขาเยอะนะ มีที่ล็อกกุญแจเหมือนกันนะคะ ใบเนี้ยใครที่แบบมองหาใบเดียวจบถือคนเดียวนะ เอาไปแทน เอาไปทำเป็นโต๊ะได้ด้วยนะตัวเนี้ยนะนี่มีช่อง3ช่องเหมือนกันนะคะ แต่จะเป็นแบบแนวลิ้นชัก ข้อดีก็คือมันดูดีนะคะพี่เวลาเราไปเนี่ย ระวางอย่างเงี้ยดึงมาได้เลยแน่ น้ำหนักเบาด้วยนะคะ ช่องพวกนี้เรากั้นได้นะคะ ว่าเราจะใส่อุปกรณ์ใส่อะไรมันจะได้ไม่ไหลมารวมกันนะคะ ข้อดีนะคะหนึ่งจุดใหญ่ ๆ ที่หนูเจอ ถาดปิดนี่เป็นสีใสแบบเกรดพรีเมียมนะคะ ตรงข้อต่ออะไรเนี่ยโอ้โหแน่นมากนะพี่ USA มันดีอย่างนี้นี่เองนะคะ ตัวข้อต่อเนี่ยไม่มีแบบ ยื่นแหลมยื่นออกมาหรือเก็บงานไม่เนี้ยบไม่มีเลยนะคะ ด้านข้างมีที่ล็อกอีกอันหนึ่งนะคะ ล็อกกุญแจได้กันคนมาขโมยของอะไรอย่างนี้นะ บางคนเขา เก็บอุปกรณ์ไว้ที่บ้านนะคะ แฟนอยากรู้ก็มาคุยนะคะ แล้วก็เอาไปแอบขายก็เจอมาแล้วนะคะอ้าวมาดูกันว่าตัวนี้มันเท่กว่ากันยังไงนะคะ นี่ เปิดกันแบบนี้ไปเลย มาเปิดกันแบบนี้ไปเลย แกะด้านข้างนะคะ ถ้าจะเปิดใส่รอกแกะด้านข้างสองด้านนะคะนี่ แล้วก็มาเปิดด้านบนโอ้โหมันจะล็อกซับซ้อนนะคะหนูว่าก็ดีนะคะ กันแบบ หลุดกระจุยกระจายนะคะ แล้วก็ยังดึงออกมาเป็นชั้นๆได้อีกนะคะ ก็พูดง่ายๆว่าเท่ากับมันมี3ชั้นเหมือนกัน แต่อันเนี้ยมันดึงออกมาอย่างนี้ได้ คือไม่ต้องมาเปิดใหญ่ก็ได้ เปิดแบบเมื่อกี้แล้วดึงเหยื่อดึงอุปกรณ์ได้ แล้วข้อสำคัญคือนี่ ใส่ได้ทั้งแขนนะคะ เพราะฉะนั้นรอกเนี่ยใส่เบอร์ 8,000 6,000 5,000อ่ะเดี๋ยวลองดูเบอร์ 5,000 ก่อนว่าได้กี่ตัว 1 2 3 4 5หนูว่าได้ประมาณ 5-6 ตัวนะคะ ถ้าเป็นรอกเบอร์ 8,000 เนี่ยหนูว่าควรใส่อยู่ประมาณ 5 ตัว แต่ถ้าเป็นเบอร์เล็กกว่านี้สบายหายห่วง นี่เป็นแผ่นเอาไว้กั้นช่องนะคะ เจ้าตัวใหญ่เนี้ย ราคาตอนที่หนูเห็นเขาจัด อะไรนะจัดงานอุปกรณ์นะคะเขาให้ขายอยู่ที่ 3,890 นะคะ แต่ว่าหนูได้ราคาโปรโมชั่นมานะคะ ให้เฉพาะแค่ลูกค้าร้านหทัยฟิชชิ่งนะคะ หรือว่างาน ล็อตแรกเท่านั้นนะคะ ใบใหญ่นี้นะคะ จะเป็นรุ่น พาโน่ ไฮบริด อะไรเนี่ย ฮิตเทอ๋อใช่พาโน่ไฮบริดนะคะ จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดของเขานะคะฮิตเท3ชั้นนะคะ จัดโปรนะคะจาก 3,890 ราคานี้หนูได้มาที่ 2,990 นะคะ ค่าจัดส่ง EMS 200 บาทนะคะ โอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะจะได้มาแค่5ใบเท่านั้นนะคะ ใครที่แบบสายทะเลสายใบเดียวจบนะคะ แนะนำว่าจัดได้เลยคุ้มมากๆนะคะ นี่ ถืออย่างนี้ ใช้ได้เลย ค่าส่ง EMS 200 บาทเนี่ยบอกลูกค้าเลยนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาหนูส่งให้ลูกค้าเนี่ยค่าส่งอ่ะมันเกือบ380นะคะ แต่หนูขอลูกค้าแค่200 บาท เพราะฉะนั้นให้หนูเถอะนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกให้ส่งก็มาหน้าร้านได้ แต่ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดให้ส่งได้เลยนะคะ โอนเงินก่อนส่งไม่เกิน2วันทำการก็ถึงมือลูกค้าแล้วนะคะ2รุ่นสวยๆนะคะ ฝากไว้อีกคลิปนึงด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ